โดนอุ้ยฟุ่มเป็นครับวันนี้ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ย ครับนี่ปลาสุกแล้ว น้ำแกงเดือดแล้วครับ ใส่หน่อไม้ดองลงมาเลย นี่ ของคู่กันหน่อไม้ดองกับปลากด เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาทะเลชายฝั่งครับ วันนี้อยู่บ้านปากคลองครับศาลเจ้าปากคลองนี่ เหยื่อเหมือนเดิมครับกุ้งทะเลสด น้ำกำลังขึ้นครับน้ำสวยๆดูมีตัวป่ะ อยู่ นี่ไง แม่กดนั่นแหละแจ๋วเลย นี่ครับ กดขาว อยู่ อุ้ยใสสวยปรากฏเหลืองกดขาวครับนี่ตัวเบลอเลย อุ้ยถอดเบาๆ โดนแล้วโอ้ย ตัวเบลอเลย กดขาว โดน โอ้ย มาอีกแล้วครับปรากฏ โดน นี่กดขี้ลิง นี่ปลา นี่ โอ้โหดึงแสลงเลยประจวดครับ แย่งกันตอด ฮะ โอ้โห ขาดไปเลย ไปทั้งสายเลยไหม เห็นดึงเบ็ดไหม อยู่ ปลาอะไร นี่ กดเหลืองแล้ว อยู่ ปลาอะไรอุ้ย อุ้ยปลาดุก มาแล้วครับปลาดุกตัวแรก ดุกทะเลมาแล้วครับ นี่ ครับนี่ ปลาดุกอีกหนึ่งตัว ไม่ได้ถ่ายตอนวัดครับพอดีเดินมาตรงอื่น ติดด้วยโอ้โหปลาอะไร ปลากดขี้ลิงครับ อยู่ไหม อยู่ โอ้โหดึงแสลงเลยครับ ประจวด ดู ปลาไหลหนักด้วย กดขี้ลิงตัวใหญ่ครับ อยู่ โอ้ยปลาดุก นี่ ปลาดุกมาอีกแล้ว อยู่ ประจวด อยู่ ดิ่นบับบับไม่รู้ปลาอะไร จวด ดู กดขี้ลิง โอ้โหหนักปลาอะไร ปลาดุกทะเลอีกแล้วครับ นี่หนึ่งตัว โอ้โหอยู่ ปลาอะไร กดขี้ลิงครับ ปลาอะไร กดขี้ลิงอีกหนึ่งตัว โดนปลาอะไร กดเหลืองครับ โอ้ยโดนแน่นๆไม่รู้ปลาอะไร โอ้ยปลาดุก อีกหนึ่งตัวครับวันนี้หมานปลาดุกเลย ได้ปลาดุกหลายตัวแล้ว โดนโอ้ยกุ้งเป็นครับวันนี้ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ยมองไม่เห็น มอง โอ้ย ปลาอะไรไม่รู้ครับออกด้วย โอ้โห โอ้โห กดตัวไปเลย อันนี้ผมเอากุ้งเป็นเกี่ยวครับซื้อกุ้งเป็นไว้ โอ้โห โคตรใหญ่อะ ตัวนี้มีเป็นโล เฉียบขาด อุ้ยโดน อะไร น่าจะไม่ใหญ่ครับ จวดครับใสสวย จวด อยู่ ปลาอะไร จวดใสสวย เดี๋ยวต้องเจอโป่งอย่างเงี้ย แน่นๆปลาอะไร กดครับ นี่ โดน โดนมาอะไร กดอีกแล้วครับ กดขี้ลิง ครับมาดูผลงานวันนี้ครับ ตกปลาตอนกลางคืน อยู่หมาย ศาลเจ้าปากคลองครับ นี่ ปลากดปลาดุกโอ้สารพัดปลาครับวันนี้ แต่ได้ตัวนี้คุ้มเลยครับ ปลาดุกก็ได้หลายตัวปลากดนี่อันนี้กดขี้ลิงตัวใหญ่ ตัวนี้ก็ใหญ่เลยนะครับ นี่เยอะเลย ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าผมจะเอาปลาไปทำเมนูอะไรครับ ไปครับ
ครับมาครับวันนี้เรามาแกงปลากด กดทะเลกดขี้ลิง กดที่ตกได้เมื่อคืนนะครับนี่ตั้งน้ำอะ ใส่พริกแกงหมดเลยใช้ตะไคร้หอมแดง พริกสดครับตำ ง่ายๆครับเครื่องแกง น้ำล้างโคกหน่อย นี่ ตั้งให้พริกแกงเดือดเลยนะเราค่อยใส่ปลา นี่ เดี๋ยวรอพริกแกงเดือดครับ ครับนี่น้ำเริ่มเดือดแล้วใส่ปลากดนี่เป็นกระมังเลย นี่ปลากดตัวใหญ่ผมหั่นเป็นชิ้นนะ นี่ปลากดตัวใหญ่ไข่ด้วยครับ นี่ ไข่ยังใหญ่อะ ดู ใส่เลยไข่เนี่ย ไข่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆนะพวกปลาดุกทะเลปลากดทะเลเนี่ย นี่ชิ้นใหญ่ เห็นไหม หัวมันก็ใส่ไป เยอะครับเน้นปลาเลยวันนี้ แกงใส่หน่อไม้ดองสักหน่อยหนึ่ง นี่ที่เป็นตัวมา รุ่นๆผมก็ใส่เป็นตัวเลยนะกินง่ายเลย มีทุกไซส์ อันนี้ปลากดเหลืองกดขาวเนี่ย แล้วแต่พื้นที่เรียก นี่ใส่ลงไปให้หมด เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ มา ครับนี่ปลาสุกแล้ว น้ำแกงเดือดแล้วครับ ใส่หน่อไม้ดองลงมาเลย นี่ ของคู่กันหน่อไม้ดองกับปลากด ปรุงรสชาติเลยครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป นี่นะผมใช้น้ำปลาร้าขวดนะ อีกนิดนึง น้ำปลาครับ แล้วก็ผงนัวหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวรอหน่อไม้สุกครับมาใส่ ใบแมงลักกับต้นหอมกัน ครับนี่หน่อไม้ดองสุกแล้วทุกอย่างสุกเรียบร้อย ใส่ต้นหอมลงไปเลยครับ กับใบแมงลัก นี่ใส่ใบแมงลักเยอะๆได้หอม นะ กดให้มันสลดหน่อยครับ หอมขึ้นมาเลยครับ ถ้าโทรศัพท์ได้กลิ่นนะแจ๋วเลย หอมหอม ไปครับเสร็จเรียบร้อยไปครับตักกินข้าวกันครับ FC มาครับ FC กินข้าวกันครับเรียบร้อยครับ แกงปลากดใส่หน่อไม้ดอง ปลากดขี้ลิงกับปลากดเหลืองปลากดทะเลนะครับ มีไข่ด้วยไข่ไม่ได้ใหญ่นี่ ไข่พอนั่นแล้วมันเป็นงี้เนี่ย ไหม เม็ดอย่างใหญ่อะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่เห็นไหมเม็ดเบ้อเร่อ มากินข้าวกันครับ ชิมน้ำก่อน เข้ากันดีจังอร่อยเฉย ดูเนื้อปลา นี่ปลากดตัวใหญ่ตัวนี้ไซส์โลกว่าๆนะ ที่ได้ นี่ผมหั่นเป็นท่อนนะถ้าตัวใหญ่ อันนี้โคนหางมันเนี่ย ดูเนื้อ ขาวๆเลย หาน้ำมันหน่อย อร่อยเฉย ปลาทะเลไม่คาวเลย ไม่ดอง อร่อยเฉยอ่ะ ทำได้หลายเมนูนะ เหมือนปลาน้ำจืดนะครับ เนื้อปลา ลองกินไข่ดู <laughs> เม็ดเบลอ ดูมันจะเหมือนไข่ปลาน้ำจืดไหม ไม่เหมือนไข่ปลาน้ำจืด มีความหนึบ ความแน่น บอกไม่ถูก แต่ก็อร่อย น้ำอร่อย อร่อยเฉยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ